โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมช่อง S1NG STORY นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับลำโพง เอ้ยไม่ใช่ลำโพงนะครับ เป็นพัดลมนะครับ เป็นพัดลมพกพานะพัดลมตั้งโต๊ะขนาดเล็กนะครับ พกพาไปไหนสะดวกอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า BJJ นะครับ568 นะครับ bjj568 นะครับ ตัวนี้ มาด้วยกันทั้งหมดนะครับ3สี นะครับ สีแรกนะครับ ก็ทางซ้ายมือนะครับ จะเป็นสีขาว สีขาวเนี่ยจะเด่นกว่าชาวบ้านกันหน่อยก็คือ สีขาวใบเหลืองนะครับ ส่วนอีก2สีก็คือสีชมพูและสีเขียวนะครับผม ก็เรามาดูที่กล่องกันเลยว่า ที่กล่องตัวพัดลมเป็นยังไงบ้าง นะครับผม ก็ BJJ นะครับ อ่านว่า เบลใจจู้ <laughs> อ่านไม่ออกนะครับ เป็น Table Fan นะครับ ตัวนี้ Fresh Air นะครับ มีอะไรอีก อ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยออก นะครับ ก็แบรนด์นะครับ ตรงนี้นะครับ แบรนด์เขียนว่า moving head table fan นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าพัดลมมันหมุนได้นะครับ คอมันหมุนได้เหมือนพัดลมจริงๆ ที่มันเสียบใช้ไฟบ้านเลยนะครับ ตัวนี้ ระยะการใช้เนี่ยเขาบอกใช้ได้ประมาณ 70 นาทีนะครับ หรือประมาณชั่วโมงกับอีก 10 นาทีนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับของเจ้าตัวพัดลมตัวนี้ให้มาขนาด 900 มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็ใช้เวลาการชาร์จเนี่ยจนแบตเต็มประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมี Product Size นะครับ คือขนาดกล่องอะไรก็ว่าไปนะครับ พัดลมตัวนี้นะครับ มีโหมดของ ขนาดแรงลม2เลเวลนะครับ 2 ระดับ แล้วก็มีไฟ LED นะครับ อีก2เลเวล 2 ระดับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าไอ้ LED เนี่ย 2 ระดับมันเป็นยังไงนะครับผม มีอะไรอีก แบตเตอรี่นะครับเป็น 3.7 โวลต์นะครับ แล้วก็input เนี่ยเป็น 5 โวลต์นะครับ 0.5A นะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไร มีรูปภาพเฉยๆนะครับ ข้างกล่องก็เป็นสีนะครับ ก็อย่างที่บอกไปมีสีขาว ชมพู แล้วก็เขียวนะครับ โอเค เรามาดูที่เจ้าตัว อ๋อ ลืมบอกไป ในกล่องทุกกล่องแถมให้สายชาร์จมาเส้นเดียวนะครับ แต่เจ้าตัวพัดลมนะครับ จะหุ้มถุงพลาสติกมา แต่ตัวนี้ผมแกะถุงพลาสติกไปแล้วนะครับผม นี่ที่ตัวพัดลมนะครับ มาดูกัน นะครับ จะมีสวิตช์อยู่2สวิตช์ สวิตช์แรกนะครับ คือสวิตช์พัดลม กด1ครั้ง พัดลมจะทำงาน นะครับ นะ ที่สำคัญมันหมุนด้วย หมุนเหมือนพัดลมจริงเลยนะครับ เย็นไหมก็เย็นอยู่นะ กดครั้งที่2เป็นเบอร์2นะครับ ระยะการส่ายเนี่ยอยู่ประมาณนะครับประมาณ90องศาแนวด้านหน้านะครับผม ก็ประมาณนี้เองนะครับและที่สำคัญนะครับมันเหมือนพัดลมจริงตรงที่ว่าด้านหลังนี่ ด้านหลังจะมีตัวนี้ดึงขึ้นนะครับ พัดลมจะไม่หมุนนะครับเหมือนพัดลมจริงเลยเหมือนพัดลมที่ใช้ไฟบ้านเลยนะพอกดไปนะครับ มันก็จะกลับมาหมุนเหมือนเดิมนะครับพอกดอีกทีนะครับ มันก็จะดับนะครับผม แล้วก็ตัวข้อนี้สามารถแหงนขึ้นแหงนลงได้ เดี๋ยวขอ แนะนำนะครับเวลาแหงนขึ้นแหงนลง กรุณาปิดพัดลมก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราดึงสลักแล้วตัวนี้อาจจะหักได้ นะครับ ตัวนี้ก็ค่อยๆ จริงค่อยๆคลายก็ได้นะ นี่ครับก้มได้นะครับเงยก็ได้ เงยได้ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อยๆนะครับเพราะว่า ดูแล้วนะครับถ้างัดแรงๆอาจจะหักได้นะครับผม มีอะไรอีก ฝาพัดลมนะครับดูแล้วไม่สามารถถอดได้หรือถอดได้ไหมดูก่อน ไม่น่าจะถอดได้ไม่น่าจะถอดได้นะครับก็ตรงนี้จะมีรูชาร์จที่เป็นแบบ ไมโครนะครับผม ถ้าส่องดีๆจะมีแบตอยู่2ก้อนนะตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูไฟ LED ของตัวพัดลมที่2ระดับมันจะเป็นยังไงนะครับขออนุญาตปิดไฟ เราปิดไฟแล้วนะครับ เรามาดูกัน กดไฟปุ๊บ ว้าว ไฟให้เป็นสีเหลืองนะครับผม เปิดระดับที่2ปึ๊บสว่างเหมือนเดิมนะครับ สีมันเป็นสี warm white อะครับเวลาเปิดมันดู ผมไม่รู้ว่ากลางคืนมันจะร้อนหรือเปล่านะครับแต่ก็ดูแบบหลอนๆดีนะเดี๋ยวเราหันไปเดี๋ยวหันกล้องไปทางที่มืดๆหน่อย นะครับ นี่ ผมยิงไปอย่างนี้ ก็สว่างอยู่นะ ประมาณนี้ละกันนะครับก็คลิปนี้นะครับขอจบการรีวิวนะครับ พัดลมนะครับตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า bjj568 นะครับเป็นพัดลมที่เหมือนจริงนะครับสามารถส่ายได้มีไฟด้วยนะครับแต่เพียงแค่ว่าไฟเป็นสีเหลืองนะเป็น LED 4 เม็ดนะครับสีเหลืองนะครับปรับได้2ระดับนะไฟ นะครับผมแล้วก็พัดลมปรับแรงลมได้2ระดับนะครับผม ประมาณนี้ละกันนะครับก็ หากเพื่อนๆนะครับมีข้อมูลอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเมนได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับ